กันที่ความพร้อมของทัพนักชกสังกัดกองทัพบกค่ะตั้งเป้าคว้าเหรียญทองทุกรุ่นที่ส่งชิงชัยนะคะเพื่อหวังจะป้องกันเจ้าเหรียญทองให้ได้ในการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยค่ะ ความเคลื่อนไหวของทัพนักกีฬามวยไทยสังกัดกองทัพบกได้เก็บตัวฝึกซ้อมต่อเนื่องนะคะเตรียมลุยศึกใหญ่ระดับชาติมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยประจำปี 2568 ที่จะเกิดขึ้นสัปดาห์หน้าค่ะ โดยนักชกทั้งหมดเป็นกำลังพลในสังกัดทั้ง 4 กองทัพภาคนะคะได้แก่กองทัพภาคที่ 1 ภาคกลางกองทัพภาคที่ 2 โซนภาคตะวันออกเฉียงเหนือกองทัพภาคที่ 3 ตัวแทนภาคเหนือและกองทัพภาคที่ 4 โซนภาคใต้ จากนั้นคัดเลือกผู้ที่มีผลงานดีโดดเด่นมาเป็นตัวแทนแต่ละรุ่นค่ะมาเก็บตัวฝึกซ้อมร่วมกันอยู่ที่ชมรมมวยกองทัพบกได้ประมาณ 2 เดือนแล้วนะคะซึ่งทีมชุดนี้ภายใต้การคุมทัพของพันเอกจรีเมธเปาอินผู้อำนวยการกองการกีฬากองทัพบกเป็นผู้จัดการทีมค่ะ นอกจากนั้นมีร้อยเอกคุณาพันธ์ชมสุขเป็นผู้ควบคุมทีมและจ่าสิบเอกพงพันธ์นวลแกรับหน้าที่เป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ กองทัพบกปีนี้ส่งครบทั้ง 10 รุ่นน้ำหนักที่จัดชิงชัยเลยค่ะก็มีรุ่น 45 กิโลกรัมอาสาสมัครทหารพรานกฤตนูสลัดแก้วหรือว่าฉายาบางคล้าน้อยร่มเกล้าสนุกเกอร์ รุ่น 48 กิโลกรัมสิบโทสุพนัทเพชรรักฉายาโดมทองลูกเจ้าพ่อโรงต้มรุ่น 51 กิโลกรัมสิบโทฉลองชัยมีนินดีฉายาเพชรสุพรรณปอประจันศรีรุ่น 54 กิโลกรัมสิบโทธงชัยหัวนาคหรือว่าเขี้ยวพรัญชัยรุ่น 51 กิโลกรัมสิบเอกสุภกรสิริลุนฉายามวยไทยคืออัธชัยกีฬาสปอร์ตนะคะนอกจากนั้นยังมีรุ่น 60 กิโลกรัมสิบเอกศักดิ์สิทธิ์อาทิตย์ 3 ฉายายอด ET ปตท.ทองทวี รุ่นน้ำหนัก 63.5 กิโลกรัมสิบโทอับดุลมาเล็กทิ้งน้ำรอบหรือธนูเพชรวสังประภัยรุ่น 67 กิโลกรัมสิบโทฤทัยพันธ์ทรัพย์มณีฉายามวยไทยคือหยกพรัญชัยนะคะแล้วก็มีรุ่น 71 กิโลกรัมอาสาสมัครทหารพรานธเนศนิติธรหรือว่าธนัญชัยศิษย์สองพี่น้องและรุ่นใหญ่ 75 กิโลกรัมสิบเอกทศพลเสาพะเนาเจ้าของฉายาเด่นพนมพราน 26 ค่ะ สำหรับความหวังค่ะกองทัพบกปีนี้นะคะตั้งเป้าหยิบเหรียญรางวัลติดมือครบทุกรุ่นเลยค่ะเพื่อหวังที่จะเป้าหมายใหญ่คือการครองถ้วยรางวัลคะแนนรวมอันดับหนึ่งให้ได้อีกสมัยนะคะส่วนการแข่งขันมวยไทยสมัครเล่นชิงแชมป์ประเทศไทยปีนี้จะจัดวันที่ 22-28 เมษายนที่การกีฬาแห่งประเทศไทยหัวหมากกรุงเทพมหานคร